ก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องมีใครให้มันลำบากใจ ที่รู้ถึงแม้ว่าไม่มีเธอก็ยังนอนสบาย มีความสุขกับตัวเองคนเดียวไม่ต้องคิดอะไร
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับคลั่งไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ
อืม หนังดีนะ ดีทั้งนักแสดงเลย ตัวเอก ตัวละครตัวอะไรก็ไม่รู้
นางเอกสวยอะ
สวยจริงเหรอ พระเอกก็สวยนะ
<chuckles> เหรอยะ
อุ๊ยอ๋อหล่อลืมไป <laughs>
อ๋อ
อืม ก็ตอนประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว ก็เพิ่งจะมาเข้าวงการโตโยต้านะครับ เขาก็ต้องมีการเข้ามาอบรมหลักสูตรต่างๆ เพื่อเป็นความรู้ในการปฏิบัติงาน
ใช่แล้วก็ได้มาเจอเขามีพี่ที่สนิทกันแนะนำให้รู้จักว่าเออนี่น้องปอนะนี่น้องแก๊สนะ
<chuckles> อืม อืม
แต่ว่ามาเจอตอนที่หลักสูตรท้ายๆแล้วเขาใกล้กลับแล้วแต่เราก็แค่สวัสดีไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะไม่ได้มองเออไม่ได้สนใจเลยอะไรเงี้ย
โอ้
แต่หลังจากนั้นรู้สึกได้เบอร์มาเนาะ เนาะ
เสียใจครับโดนปฏิเสธก็เลยโทรหาทุกวันเลยครับ
โทรมาโม้ทุกวันเอ๊ะเราก็งงว่าเอ๊ะแล้วไม่ทำอะไรเหรออะไรอย่างงี้ เขาจะโทรมาทุกวันเลยแล้วซึ่งแบบ ปอไม่เคยมีเบอร์โทรศัพท์เขาไม่ขอไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น คุยกันอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก2-3ปี
เขาเรียกว่าเป็นการสานสัมพันธ์
ปีหนึ่งเจอกันแค่ตามงานเนาะงานใหญ่ๆอืม
สานสัมพันธ์กันเบื้องต้น ยังไม่ลงใน process
อืม2-3ปีเนี่ยนะเบื้องต้น <laughs>
ถูกต้องครับ เพราะว่าเขากำแพงเขาค่อนข้างสูงเหมือนกำแพงเมืองจีนนะก็เลยต้องใช้สว่านเจาะไปเรื่อยๆด้วยจังหวะ
แล้วก็อืม่
ที การงานมากกว่าการงานที่แบบว่าโอเคเป็น
อืม
จังหวะที่เราได้มาเจอกันแล้วก็เป็นจังหวะที่แบบมีงานอะไรที่มันมาจอยกันลงตัวปุ๊บเราก็ได้มาเจอกันที่
อืม
นัดหมาย นิดหนึ่ง
ทั้งที่เราไม่ได้เจอกันมาประมาณปีกว่าๆปีกว่าๆแต่ว่าทางคุณผู้ชายเนี่ยเขาก็พยายามจะ
ปีกว่าๆอืม
เข้ามาหาจะมาเจอ วิ่งเข้าผู้ใหญ่นู่นนี่นี่นั่นคือเหมือนโค้งสุดท้ายแล้วจะต้องแบบหมายมั่นปั้นมือให้ได้อะไรอย่างงี้
เขินจังมาแฉอะไรกันอย่างงี้
ใช่ไหม <laughs>
โอ้โฮอา
เสร็จแล้วเราก็ได้ไปเจอกัน
ที่พูดอืม ประมาณนั้น
ก็มีงานหนึ่งก็เป็นวันเกิดของพี่ที่สนิทเหมือนกัน
อืม
ปอก็เลยได้ไปแล้วก็คุณแก๊สก็มา
ครับ ครับ
ก็เลยได้เจอกันในวันนั้น
ใช่ครับ
นั่งกินข้าวนู่นนี่นี่นั่น
ก็มีปาร์ตีอะไรกันเล็กน้อยครับแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
อืม ความในใจก็ได้เปิดเผยในวันนั้น
ใช่
อืมใช่ครับจริงๆแล้วคือกำแพงของเขาเนี่ยจะมีอยู่ว่า คนที่เป็นเพย์บอยเนี่ยคือจะมักจะหวงตัว ในที่สาธารณะอย่างเช่นผับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เวลาผู้หญิงนั่งข้างเขาจะไม่ยุ่งเขาจะตีตัวออกห่างแต่ผมไม่ครับผม
อืม
take care เต็มที่เลยเพราะว่าจบการแสดงมา
<chuckles> กันตนา
Drama School
ดามัสคือ <chuckles>
ครับผม นั่นแหละครับ จนวันนั้นน่ะเขาเห็นพฤติกรรมของผมแล้วเนี่ยเขาก็เลยประทับใจในตัวผม
ใช่แปลกใจมากเหนือความคาดหมายมากๆเลยว่า คือผู้ชายลุคเพย์บอยรักสนุกอะไรเงี้ยจะแบบ
อืม
เอ๊ะจะแสดงตัวว่ามีแฟนแล้วหรืออะไรต่อหน้าสาธารณะมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่เนี้ยเขาเป็นแล้วเขาทำอย่างนั้น
อืม
ก็เลยแล้ววันนั้นเขาก็ เมาเปล่า
ใครกันแน่
<chuckles> เขาก็เลยยังไงไม่รู้ขอแต่งงานเนาะ
ใช่ครับ
<giggles>
ขอเลยแต่ว่า ขอตอนเมาหรือเปล่า
ไม่ <chuckles> ไม่ไม่ไม่
ไม่มีคนเมาคนไหนปฏิเสธหรอกครับว่าแต่ไม่เมา อืม
<chuckles> เสร็จแล้วเขาก็เลยขอ แต่งงานมาเราก็เออรู้สึกว่าเออเขาก็เปลี่ยนไปเนาะอะไรเงี้ยจากแต่ก่อนที่เรารู้จักมา6-7ปีอะไรเงี้ยก็ เออก็ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเสียทีเดียวอะไรเงี้ยเขาดีกว่านั้น
อืม
เราก็เลยนึกไงไม่รู้อะไรแบบ มาผีอะไรมาขยับให้ปากพูดไม่รู้ว่าเออโอเคแต่งก็แต่งอะไรอย่างงี้
อืม
จากวันนั้นวันที่รับปากแต่งงานจนมาถึงวันนี้ก็1ปีเต็มพอดี
ใช่ครับ
ใช่
แค่ฉุกคิดชีวิตก็เปลี่ยนครับผม เปลี่ยนเลยครับจากหน้ามือเป็นหลังมือชีวิตผมนะครับไม่ใช่ชีวิตเขา
<chuckles>
ผมเปลี่ยนเลยครับ
ชีวิตก็เปลี่ยนค่ะรู้สึกว่า
อืม ทิ้งดิ่ง
มี <laughs> ประมาณ <laughs> รู้สึกว่ามีพ่อเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเลยประมาณ
แน่นอนครับ <chuckles> โอ้ เหมือนกันครับคิดเหมือนกันเลยแต่ไม่กล้าพูด <chuckles> ใช่ เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากนะบางทีแล้วก็เหมือนเพื่อน แม่ บางทีแล้วก็เหมือนอาจารย์ คือทุก character อะมันเป็นในตัวเขาหมดเลยคือเวลาอยู่ด้วยแล้วคือมีความสุขมากบอกตรงๆไอ้เวลาที่เสียที่ไป6-7ปีที่บอกว่าหายๆมาๆอะไรเงี้ยคือ
อย่า
มันไม่เสียเปล่ามันเป็นการที่เราทำความรู้จักกัน อืม เขาเป็นคนที่มี character นะครับบอกตรงว่าไม่ดุเลยเห็นแล้วอยู่นี่ไม่ดุนะน่ารัก ชอบจริงๆหัวเราะอะไรครับ
น้ำตาจะไหลหรือเปล่าเนี่ยกัดฟันพูด
โอ้โฮอันนี้พูดจริงๆก็บอกแล้วไงว่าอะไรนะ Destiny Destiny คือโชคชะตาใช่เปล่ามันมีจริง เออ Destiny มันมีจริงนะครับของจริงไม่ใช่น้ำเน่าอืม นี่แต่ผมเชื่อตรงนี้จริงๆชอบเลย I love you อืม พูดบ้างไหม ฮะ
ปอเหรอประทับใจอะไรเหรอคำถามเนี้ยตอบยากมากเพราะว่า
อะฮะ อืม
มันนึกๆแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่แบบถึงกระโดดเด่นออกมาแต่ว่าทุกองค์รวมของเขาเนี่ยมันรวมกันแล้วก็คือว่าเราคิดว่า ก็คือเหมาะที่สุดแล้วสำหรับเรา ก็เลย ไม่ยากที่จะตอบว่าตกลงแต่งงาน
ขอเปลี่ยน
<chuckles> อะไรที่ยังไม่เคยบอกเหรอ
ขอพูดใหม่
จริงๆก็บอกหมดนะมีอะไรเราก็ อ๋ออันนี้แล้วกันมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกใช่เปล่า ก็คือปอเนี่ยเป็นคนมีนิสัยที่ค่อนข้างจะแบบ ชอบสั่ง มีความเป็นพี่มีความเป็นแม่สูงอะ ก็ให้เจียมตัวดีๆ ก็น้อมรับคำสั่งสอน จากปอแล้วชีวิตจะดีเองใช่ไหมคะ
หลงกลเธอแล้วทำไงได้